ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดอยากจะฝากเหรียญ Pepe ดอก 5-8% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วันนะครับ แล้วก็กระดาน MEXC นะครับ ก็ติดอยู่ใน 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap ท่านใดอยากจะเก็บเหรียญต้นน้ำนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย เหรียญน่ะต้นน้ำเนี่ยจะผ่านกระดาน MEXC ก่อน เป็นกระดานแรก เสมอ นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ รวมถึงค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกด้วย หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรู้ก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ เรามาสู่ในเรื่องของ non farm payroll นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย การจ้างงานนอกภาคการเกษตร นะครับ ก็ประกาศที่ 147,000 ราย ก็คาดการไว้ที่ 11,100 ราย เทียบคาดการไว้ที่ 139,000 รายนะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าตัวเลขเนี่ยจะออก ในคืนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเลขนี้หรือเปล่า นะ แต่ปฏิกิริยาของ Bitcoin ก็ทำท่าซึมนะครับ คือไม่ไปต่อ ซึ่งจริงๆแล้ว Bitcoin เนี่ยจะต้องขึ้น all time high เราค่อยลงจริงๆนะครับ ฉะนั้นจะย่อจะพักตัวเท่าไหร่ต้องดู นะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่ามูลค่าการว่างงานประกาศแล้วที่ 4.1% คาดการไว้ 4.3% ก่อนหน้า 4.2% นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ไปข่าวเรื่องของ Elon Musk ด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาข่าวของ Elon Musk เป็นข่าวแรกๆอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่าหุ้น OpenAI เป็นของปลอมนะ และไม่ได้พูดถึงโทเค็นอย่าง SpaceX แล้วก็ Robinhood นะ Elon Musk ก็สนับสนุนนะครับ OpenAI ในช่วงแรกนะครับ แต่ว่ามี การขัดผลประโยชน์กับแซม แอลแมนนะครับ ก็ OpenAI ดูเหมือนว่าจะมีการเชื่อมโยงกับการแจกโทเค็นหุ้นของ Robinhood นั่นไม่ได้แสดงส่วนของผู้ถือหุ้น นะครับ ฉะนั้นอย่าง Elon Musk เขาก็บอกว่าหุ้น OpenAI ของ ปลอมนะครับ แต่ยังคงนิ่งเฉยต่อโทเค็น ของ Robinhood นะ เพราะว่าใครได้ ดูในกระดาน MEXC หรือ LBank อะไรอย่างเงี้ย กระดาน Robinhood มันก็จะมีนะครับ มีเหรียญ Robinhood หรือเหรียญที่ชื่อว่า Hood นะครับ ฉะนั้นรวมถึงโทเค็นที่เสนอการเปิดรับความเสี่ยงทางอ้อมนะครับ SpaceX เป็นบริษัทที่เขาเป็นผู้นำด้วย แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นของคุณเป็นของปลอม Elon Musk ก็พูดเอาไว้เท่านั้นนี้นะก็โพสต์ ใน X นะครับ ใช้โปรไฟล์ของตัวเองเลยชื่อ Elon Musk วันที่ 2 กรกฎาคมปี 2025 ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวของ Shiba นะ อันนี้ก็โพสต์จากชิปนะครับ ในโปรไฟล์ชิปเลยใน X นะ วันที่ 2 กรกฎาคมปี 2025 นะครับ ตอนนี้เขากำลังแก้ไข Metaverse นะครับ ให้รวดเร็วขึ้น ภาพดูไม่กระตุกนะครับ สะอาดขึ้นเนาะ ทางทีมงานเขาก็โพสต์ว่ามีการอัปเกรดนะครับ เวลาในการอัปโหลดเร็วขึ้น รักษาการด้อยค่าที่รับรู้ได้เป็นศูนย์ในภาพนะครับ และขจัดอาการกระตุก หลังจากการอัปเกรด ทีมงานก็ยืนยันว่า Shiba Inu ไม่ได้ฝันนะครับ แต่กำลังปรับใช้นะครับ แล้วก็ความพยายามที่จะนำอัปเกรดเนี่ยมาใช้จริงเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องเพ้อฝันอย่างแน่นอน ก็อันนี้เป็นการโพสต์จาก Shiba นะครับ ต่อมาเป็นข่าวของ Floki นะครับ Floki ก็พยายามที่จะดำเนินโครงการบล็อกเชนในอินเดียนะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานหรือว่าองค์กรเรียกว่า NCR นะครับ แล้วก็จัดตั้งเป็นแคมเปญด้วยนะครับ นี้ก็จะเริ่มต้น 7 กรกฎาคมปี 2025 ก็จะเป็นการยึดครองเดลีหรือ NCR ด้วยแคมเปญนะครับ เรื่องของ Metaverse หรือ Valhalla นั่นเอง เพราะว่าตัวของ Floki นะครับ เพิ่งเปิดValhalla Mainnet นะครับ รวมถึง MOPRPG นะครับ ตัวนี้นะ ก็สร้างรายได้บน Floki ก็เป็นการโพสต์นะตัวของ Floki นะครับ น่าจะมีการพิดิกราคาบ้างแหละ เพราะว่าตอนต้นปีเนี่ย Floki ยังไม่ได้ค่อยขยับราคาอะไรเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับรออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะ ตัว Floki เขาเตรียมตัวแล้วว่าเขาเนี่ยจะพยายามทำให้เหรียญของเขาราคาเริ่มขยับนะ โปรเจกต์เขาก็ดำเนินไปได้พอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้เหรียญในเครือข่ายของโซน่านะ ค่อนข้างพุ่งนะครับ ทั้งตัวของพีนัทนะ แล้วก็เหรียญหลายตัวเลยนะครับ ราคาเนี่ยค่อนข้างไปเลยนะครับ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะขยับราคาได้ดีด้วยนะครับ อย่างเหรียญหมูเด้งนะครับ ก็เป็นหนึ่งในโซโลนาพุ่ง 32.9% นะ แล้วก็มูลค่าการตลาดคือ 183 ล้านดอลลาร์ในวันพฤหัสบดีตามข้อมูลของ CoinGecko การพุ่งขึ้นนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สวนสัตว์แถวเขียวนะครับ ได้เปิดแผนงานสำหรับวันเกิดลูกฮิปโปในไวรัลสัปดาห์หน้านะครับ ราคาเหรียญก็พุ่งขึ้นเลยนะ ก็น่าจะพุ่งแล้วแหละนะ เราก็ต้องดูว่าโซโลนาเนี่ยจะมีการขยับราคาอีกไหม นะครับแล้วก็หมูเด้งเนี่ยจะขยับราคาอีกหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะไม่ขยับนะ เหรียญนะ โซโลนาไม่ได้พุ่งขึ้นเกิน300ดอลลาร์ นะครับไม่น่าจะเป็นการขยับใหญ่ของเหรียญในเครือข่ายของโซโลนานะครับอาจจะเป็นการไล่เหรียญ เพื่อจะขึ้นเพื่อลงต่อ นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันก้นหม้อแล้วอ่ะก้นกระทะแล้วหรือราคามันลงไปเยอะแล้วนะครับ มันก็เลยมีการ ขยับราคาขึ้นนะน่าจะค่อยๆไปทีละตัว อันเนี้ย reference เนี่ยมาจาก X นะครับในสวนสัตว์เขาเขียว อันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษเลยนะมีโพสต์ภาษาอังกฤษวันที่27มิถุนายนปี2025เนื่องจากตอนนี้มีเรื่องของ ETF ใช่ไหมอันนี้ reference นะครับมาจากคุณอิริก บูชเนต คนนี้เป็นนักวิเคราะห์จากบูมเบิร์กเลย นะครับ เราก็เป็นนักวิเคราะห์ด้านอาวุโสด้วย แล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของ ETF เนี่ยค่อนข้างตรง นะครับไทม์ไลน์หรือเป็นการพูดเนี่ยค่อนข้างถูก 80-90% เลย นะ แกบอก ETF เนี่ย น่าจะเปิดวันที่16กรกฎาคม นะแต่ไม่ได้หมายความว่าตัวมีมเนี่ยจะเปิดพร้อมกับตัวใหญ่ นะ แต่16กรกฎาคมเนี่ยพวกเหรียญ Altcoin เนี่ยจะเริ่ม predict นะครับราคาจะเริ่มไป ฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมเนี่ย จะเป็นช่วงขาลง ของ Bitcoin นะครับจะเป็นช่วงกำลังลงแต่ว่า ตัวของเหรียญมีมเนี่ยหรือ เหรียญ Altcoin เนี่ยจะเป็นช่วงการขยับขึ้น ครั้งใหญ่ นะครับ ถ้าเกิดมี ETF นะผมต้องย้ำ มีทั้ง XRP Solana Litecoin BNB Cardano Polkadot นะครับ Meme Coin ก็จะได้รับผลอย่างเดียวกันก็คือตัวของ Bonk Trump Melania นะครับ จะได้ รับอานิสงส์ตรงนี้ นะ บูชแนนเนี่ยสังเกตว่า Lex Osprey Sol เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ ETF ที่วางเดิมพัน SSK เข้าสู่ตลาดแล้วและนั่นอาจเป็นสิ่งที่ ทำให้ผู้ออกหลักทรัพย์เนี่ยรายอื่นมั่นใจที่จะผลักดันผลิตภัณฑ์ของตนเปิดตัวเช่นกัน นะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญก็เรื่องของใบสมัครและ ETF ของ Total Rex Osprey Sol นะครับที่จะได้รับการอนุมัติ ก็คาดว่าโซเนี่ยน่าจะได้ก่อน นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวหลักของเขาอยู่แล้วแล้วก็กฎหมายของ Beautiful Life Bill เนี่ยของโดนัลด์ Trump เนี่ย มันจะต้องใช้เงินอย่างเยอะมากๆเลยนะครับ คือการคลังของสหรัฐจะมีปัญหาแน่นอน ฉะนั้น มันต้องกาวแหลกนะครับกาวแหลกคือต้องทำให้เหรียญไป นะ ฉะนั้นผมก็มองว่า ยังไงก็ต้องไปนะครับ คือไปก่อนอะจริงๆคือไม่รอเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วคือ เหรียญพร้อมที่จะไปเลยทันทีนะครับ คือไม่ได้ขึ้นแบบบิตคอยน์เดียวๆแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของ geopolitics อะไรประมาณนั้นนะครับ มันไปหมดแน่นะ ก็ใครเก็งเหรียญไหนไว้ ก็เตรียมตัวดีๆแล้วกัน ต่อมานะครับ เป็นข่าวของ Baby Doge ก็มีรายชื่อบน Kraken Pro สำหรับการซื้อขายใน Perpetual Future SEC นะครับ ก็ Baby Doge อาจจะเป็นตัวต่อไปก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะ ถ้าเกิดเข้า Kraken ได้ราคาก็น่าจะมีการขยับสักนิดหน่อยนะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 08 ตัวต้นๆเองนะครับ แล้วก็ Market Cap อยู่ที่ 200 ล้านดอลลาร์ อันดับอยู่ที่ 188 ของ Coin Market Cap การซื้อขายราย 24 ชั่วโมงของโทเค็นก็เพิ่มอย่างมากเป็น 90% นะครับ จากความสนใจตรงนี้ ก็ใครชอบนะครับ ก็สะสมแล้วกันตัวของ Baby Doge นะ เอาละข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของเหรียญมีมอย่าง Pepe บอง Shiba Floki Baby Doge เราก็มีนะครับ เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ และสำหรับวันนี้เราหวังว่า meme coin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ